สวัสดีค่ะ หลังเห็นการบ้านนักเรียนอธิบายเหตุผล นมแม่ดีกว่านมวัวอย่างไร เจอข้อความสุดท้ายพีคสุดเต็ม10ไม่มีหัก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมากค่ะ หลังเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเต็ม10ไม่หักเลย โดยเป็นภาพที่มีข้อความอธิบายเหตุผลนมแม่ดีกว่านมวัวอย่างไร คาดว่าจะเป็นการบ้านของเด็กนักเรียน ซึ่งอธิบายไว้ 7 ข้อดังนี้ 1. ไม่ต้องชงประหยัดดี 2. สะอาดถูกหลักอนามัย 3. ปลอดภัยสูงหมาแมวแอบกินไม่ได้ 4. อุ่นพอดีไม่ลวกปาก 5. พกพาสะดวก 6. พ่อก็สามารถกินได้ ขอบคุณสยามนิวค่ะ